นี่ค่ะมาเรียอยู่นี่ค่ะมาเรียก็หลับปุ๋ยเพลียค่ะเพลีย ปกติจะเล่นแล้วนะคะช่วงเนี้ย5 โมง 6 โมงจะไม่นอนแล้วนะแต่ว่าคุณยายพาออกไปดูทะเลไง โดนลม แล้วก็โดน ลมโดนอะไรอ่ะมันก็เลยแบบ เขาเพลียมากเลย เนี่ยเขาเพลียมากค่ะ เดี๋ยวคุณยายตั้งกล้อง ใครเลี้ยงแมวแล้วก็มาพาแมวออกไปข้างนอกจะเพลียอย่างนี้ไหมคะ เด็กๆจะเพลียอย่างนี้ไหมเอ่ย นี่ เด็กๆจะเพลียอย่างนี้ไหมคะ จะมืดหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณยายเพิ่มแสงก่อน โอเค โอเคยายเพิ่มแสงละ เด็กๆจะเพลียมากเลยเนี่ยเพลียสุดๆเลยค่ะ คุณยายไม่รู้จะทำไง ก็ให้เขานอนไปก่อนกินก็ไม่กิน กินก็ไม่ยอมกินค่ะ เพราะว่า เขา ค่ะ เด็กๆจะหลับสบายเลยแหละ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับถูกใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ คนที่มาใหม่ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะคุณยายต้องขอโทษไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาค่ะ เด็กๆไปเที่ยวทะเลมานะคะเพลียมากคุณยายก็เลย อยากให้เพื่อนดูค่ะ ว่าโอ้ยสลบเหมือกค่ะสลบ นอนสลบกันแบบสุดๆอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง เขาเพลียแล้วก็ต้องนั่น กินกลับมาก็ดื่มน้ำแล้วก็นอนกันเลยยาวเลยเนี่ย ขอบคุณสำหรับถูกใจนะคะ ฝากถูกใจด้วย ฝากถูกใจด้วยนะคะต้องขอบคุณด้วยเด็กๆคือเด็กๆของเรา คุณยายคนใหม่ที่เข้ามาก็จะ ไม่ทราบคือจริงๆแล้วคุณยายก็ให้ทานอาหารธรรมดาเนี่ยค่ะ ธรรมดาคือตัวนี้ค่ะ ธรรมดาคือตัว อาหารของเด็กก็คือ เพอรูน่าวันค่ะเป็น indoor ค่ะ แล้วก็ทรายแมวเพิ่งสั่งมาเดี๋ยวเขามาส่ง ค่ะ เนี่ยเด็กๆจะทานตัวนี้อย่างเดียวเลยค่ะ คือ ไม่ทานตัวอื่นเลยเพราะว่าเราจะไม่เปลี่ยนพยายามจะไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะว่า เคยคิดเปลี่ยนแล้ว เขาท้องเสียค่ะเขาจะถ่ายเหลวค่ะโอ้ยฟิฟี่ตื่นยังอ่ะลูก ฟิฟี่ไม่ตื่นยายฟิฟี่เพลียมาก ฟิฟี่แอนตัวเพลียมากค่ะโอ้โหลูกอ่ะ เพลียค่ะฟิฟี่เพลีย ฟิฟี่บอกไม่ไหว หนูง่วง หนูง่วงนอนมากหนูเหนื่อย <laughs> ให้กำลังใจหลานๆหน่อยค่ะให้กำลังใจหลานๆหน่อยค่ะ หลานๆ ให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยอะลูก เอาฟิฟี่เหนื่อยเหรอ พี่มาเรียนนะพี่นอนบนเตียงพี่มาเรียนนอนบนเตียงดู พี่มาเรียน้องหมอชิดนอนในกรงหมอชิดตัวอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนขี้กลัวสุด ไม่ออกไปไหนเลย อยู่แต่บนตัวป้า มีมาเรียฟิฟี่กล้าอยากเดินไปเดินมาแต่คุณยายไม่ให้ลงเดินในทรายหรืออะไร เพราะว่ากลัว เชื้อโรคกลัวพวกพยาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามจะไม่ให้เขา พยายามจะไม่ให้เขา โดนทรายอะไรเลยสกปรกอะไรเงี้ยเพราะว่า เรากลัวไง เรากลัวไอ้ พยาธิแล้วก็เชื้อโรคของแมวตัวแมวจรอะไรเงี้ยแมวจรที่เขาไม่มีคนเลี้ยงอ่ะเยอะเลยที่ทะเลอ่ะทะเลตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่า รู้สึกว่าจะเป็นคลองทับหรืออะไรเนี่ยค่ะของจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นทะเลที่แบบ ไม่ได้เป็นทะเลที่เหมือนหาดพวกอ่าวนางอะไรอย่างเงี้ยอ่าวนางจะใส แต่ว่า คลองทับเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นของชุมชนค่ะ จะเป็นพวกร้านอาหารเป็นอะไรเงี้ยคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยทะเลเขาก็จะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสะอาด แต่ก็จริงๆตัวทะเลนี่ใสมากเลยค่ะแต่ว่าทรายกับพวกทรายกับบริเวณนั้นจะสกปรกนิดหน่อย ไม่เหมือนอ่าวนาง อ่าวนางนี่จะสวยเลยจะเป็นแบบ ทะเลนี่ใสมาก ยังไม่ได้มีโอกาสได้พาเด็กๆไปมีแต่ผ่านขับรถผ่านเดี๋ยววันไหนถ้าไปอ่าวนางทะเลแหวกนี่คืออยู่ติดกันเลยนะทะเลแหวกกับหาดอ่าวนางเนี่ยคืออยู่ที่เดียวกันเลย ถ้าได้ไปแล้วจะถ่ายเอาเด็กๆไปเดินทะเลแล้วจะไปถ่ายถ้ามีโอกาสนะคะ ข้อความ เดี๋ยว ขอมือถือหน่อยให้คุณแม่หน่อยดูแม่ดูข้อความหน่อย ขอข้อความเข้า 5-6 ข้อความคุณยายไม่ได้อ่านเลยเพราะว่า ต้องขอโทษด้วยคุณยาย ไม่ได้อ่านข้อความ ใหม่เนี่ย คุณยายไม่ได้อ่านเลยค่ะต้องขอโทษด้วย คุณยายก็เหมือนเดิมอะเล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้อ่านอะไรเลย ขอบคุณสำหรับถูกใจนะคะ คุณยายก็ไลฟ์ครั้งที่3แล้วมั้งคะที่ไลฟ์แบบว่า ไลฟ์แบบเป็นทางการอะ ไลฟ์มั่วๆก็มีนิดหน่อย <laughs> ขอบคุณนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเด็กๆฝากติดตามช่องเด็กๆด้วยได้ไหมคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆหน่อยค่ะฝากกดติดตามให้เด็กๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเด็กๆหน่อยค่ะ เด็กๆหลับสบายเลยคุณยายไม่ได้พักเลยเนาะเด็กๆสบายเลยค่ะเด็กๆเด็กๆกันน่ารัก เขาไม่ดื้อเขาไม่ซนเลยเขาน่ารักมากค่ะเขาไป ขอโทษนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชม เด็กๆค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ข้อความนี้คุณยายไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรคุณยายอ่านไม่ได้ คุณเขา เอ๊ะคุณยายไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยว คุณยายไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บหนึ่ง คุณยายขอโทษด้วย ฟิฟี่หลับสบายเลยอะ่ะ โอ้ นี่ก็เด็กอีกกับพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ live สดอยู่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เด็กๆนะคะ ขอบคุณมากเลยที่คนที่เข้ามาใหม่ทักทายแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครเอ็นดูหลานๆช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ใครเอ็นดูหลานๆของคุณยายหลานๆของคุณยาย <laughs> เอาฟิฟี่ขอบคุณสำหรับถูกใจค่ะฟิฟี่ว่าไงลูกหลับอยู่ค่ะ น้องหลับอยู่ น้องรำคาญคุณยายไหม น้องรำคาญคุณยายหยอกน้องหลับอยู่ค่ะ น้องนอนอยู่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะครอบครัว Loving Family ของสามเต้าค่ะคุณแม่อาเบทิส อยู่ที่ระนองนะคะตอนนี้คุณยายมาที่กระบี่ จริงๆแล้วเด็กๆอยู่ที่ระนองค่ะจังหวัดระนองค่ะ เด็กๆเป็นเด็กใต้หรือเปล่าไม่ได้เป็นเด็กใต้นะคะคุณยายเป็นคน กรุงเทพค่ะพูดใต้ไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าย้ายมาอยู่ที่ระนองเพราะว่าคุณตาทำงานที่นั่น คุณตาของเด็กๆทำงานอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ จริงๆไม่มีใครเป็นคนใต้เลยแต่ว่า อยู่มา10 กว่าปีแล้วค่ะ เด็กๆก็เลยกลายเป็นเด็กใต้ค่ะเพราะหนูเกิดมาจังหวัด ภาคใต้ค่ะ <laughs> ใช่ไหมลูก ฮะ
จริงๆเด็กๆก็คือฟังนะ
และเอ๋ฟิฟี่ฟิฟี่หลับสบายเลยค่ะ ฟิฟี่ไปเที่ยวทะเลมาขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่ดูไลฟ์ของหนูนะคะ ฝากคอมเมนต์มาด้วยว่าคุณยายพูดมากเกินไปเปล่า <laughs> เอาหาวหาวลูกหาวลูก หาวลูกหาวคะ หาวลูก ตื่นแล้วเหรอฟี่ตื่นโอ้กลับตัวกลับตัว กลับตัวน้องกลับตัวค่ะคุณยายน้องไม่ตื่นหรอกเพราะน้องเพลีย อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอลูก ยายถ่ายอยู่งี้หนูก็นอนไม่ได้เลยคุณยายใช่ไหม ใช่ไหม พี่ฟี่จ๋าพี่เป็นเด็กได้หรือเปล่าลูกพี่เป็นเด็กดีไหมคะ พี่ฟี่เป็นเด็กดีไหมคะโอ้ โอ้อ้อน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 โอ้ โอ้ อ้อนนะคะ เหนื่อยไหมลูก น้องเหนื่อยปะ น้องเหนื่อยปะน้องไปเที่ยวข้างนอกเหนื่อยปะ ดีค้างเหรอน้องเหนื่อยปะอ๋อน้องไม่เหนื่อยอะเหนื่อยไหมลูก ดีค้างตอบคุณยายนี่ เหนื่อยปะ เหนื่อยไหมลูก น้องเหนื่อยไหมคะ โอ้น้องเพลียนิดนึงคุณยาย มันร้อนน่ะ ทะเลมันร้อนคุณยาย เด็กดีของยายป่ะลูก โอ้ ดูสิยายไม่ได้เช็ดหน้าเลยเนี่ยวันนี้ฟี่ยังไม่ได้เช็ดตาเลย เพราะว่าฟี่หนียายตลอดเลยอ่ะ พี่ฟี่หนียายตลอดเลยใช่ไหมคะฮะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกครับ ใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อ อ๋อกุ๊ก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  เด็กๆน่ารักไหมคะ หาวลูกตื่นยังอ่ะน้องตื่นยัง น้องคานยายอ่ะ น้องมาคานยายแล้วเหรอลูก น้องคานยายแล้วเหรอลูก น้องคานยายไหม ไหนอ่ะ ไหนอ่ะแอบไหนอีกอ่ะเราอ่ะ ไปไหนอ่ะขึ้นไปนอนบนเตียงอ่ะ ไปขึ้นไปนอนบนเตียงยายป่ะฮะ พี่ไปไหนอ่ะ พี่ไปไหนอ่ะลูก ไปไหนคะ โดนก้น โดนก้น ไปไหนลูก กินข้าวป่ะกินข้าวป่ะ กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหมป่ะ ไม่อะลูก ไม่อะลูก กินข้าวไหมคะ กินข้าวไหม กินข้าวป่ะลูก กินข้าวไหม กินข้าวป่ะลูก ถ้าหางตั้งนี่คืออารมณ์ดีนะคะแมวสุขภาพดี แมวจะหางตั้งค่ะ นี่หางตั้งตลอด <laughs> ดูหน้าที่ดูหน้าที่โชว์หน้าให้พี่ๆดูจี้ให้โชว์หน้าให้พี่ๆดูหน่อยเงี้ย มาหายายที่ขึ้นตักหนีหนีหนียาย ไอ้ยายอย่าเพิ่งยายอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งไปสิคะ อืม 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 อืมไง ว่าไงคะ ว่าไงคะอืม อืมว่าไง ว่าไงคะ น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออาฮาฟา แปลว่าความรัก อาฮาฟาแปลว่าความรักค่ะภาษาฮีบรู แปลว่าความรักค่ะคุณยาย ชื่อเล่นที่คุณยายชอบเรียกคืออาฟีฟี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าฟีฟี่ดื้อ อาฟีฟี่ดื้อนิดนึงขี้โวยวายนิดหน่อย แต่ว่าฟีฟี่เป็นเด็กที่นุ่มนิ่มมากใช่ไหมคะ ไม่เคยดื้อเหรอดื้อเปล่า เราดื้อเปล่าคะ ไม่ดื้อแต่อาฟีฟี่ไม่ชอบโชว์ตัว อาฟีฟี่เป็นเด็กดี แต่มีดื้อนิดนึง <laughs> อาฟีฟี่ อาฟีฟี่เวลาคึกบ้านป่วนที่สุดเลย อาฟีฟี่บ้านป่วน บอกอะไร บอกอะไร
<laughs>
ติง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  นั่นละสิฉันละสิ อัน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 ที่หนูเข้ามาฝากไอ้นี่แม่ช่องแม่หน่อยหาไม่เจอแตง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  แตงตึงตึงตึง อะไรอะจะหลับ จะหลับปะลูก จะหลับปะลูกน้องหลับ น้องจะหลับอีกแล้วคุณยายดูดิหางดิหางต่ออ๋อเหรอ อ๋อเหรอลูก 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 อ่ะเอาเขย่า เขย่าเขย่าหาง ให้ขอดู ไม่ดูที่แม่ มันแม่เปิดไปดู ตั้ง ตั้งตั้งตั้ง